ต่อไปคือ ลัคนาราศีกรกฎมาแล้วฮะกรกฎนะ กรกฎมาแล้วจ้า นะหนูครบซ้อนอยู่หกคนโอ้ยยังเขาไม่ได้เรียกครบซ้อนแล้วค่ะ นะเขาไม่ได้เรียกคุยเขาไม่ได้เรียกคุยอยู่แล้วเขาเรียกประชุม นะเออเขาไม่ได้เรียกคุยนะอย่างคุณปินคอฟฟี่น่ะเขาเรียกประชุม นะฮะประชุม อืมกิจกรรมเยอะประชุม นะฮะ ลัคนาราศีอะไรวะเมื่อกี้ อืม เดี๋ยวนะ เยอะไปหมด อ๋อลัคนาราศีกรกฎนะมีใครกรกฎบ้างพิมพ์ขึ้นมาสิครับ มีใครกรกฎบ้างกรกฎกรกฎพิมพ์หน่อย นะลัคนาราศีกรกฎนะ เอาเอาหล่นอีกกู อืมเอาเข้าไป <laughs> แบตก็จะหมดโอ้ย เอาถ้าเกิดว่าบอกก่อนถ้า TikTok แบตหมดก็มาตามมาที่ YouTube นะ แบตจะหมดแล้วเนี่ย TikTok เนี่ย อืมแบตหมดก็ตามมาก่อนแล้วกันจ้าชาร์จไม่ได้นะฮะ ที่ชาร์จไม่ค่อยเป็นใจ นะแบตหมดก็ตามมาก่อนแล้วกัน ตามมาที่ YouTube ต่อนะถ้าเกิด TikTok แบตหมดนะ กรกฎมาแล้วกรกฎนะคุณเปิ้ลสวัสดีคุณอรัญญาคุณไทเกอร์คุณ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกไม่กล้าอ่านกลัวอ่านผิดแล้วมันเสลอนะฮะเอากรกฎนะ ลัคนาราศีกรกฎ นะ ดาวราหูไปอยู่ในเรือนที่เก้า นะฮะเขาเรียกสุภะ นะสุภะราหูไปอยู่เรือนที่เก้าเขาเรียกเรือนสุภะหมายถึงต่างประเทศทางไกล ชาวลัคนาราศีกรกฎถ้าใครคิดจะทำธุรกิจ คิดจะเดินทาง นะ จะโกอินเตอร์ไปทำงานไปเรียนต่อทำธุรกิจที่ต้องเดินทางบ่อยๆจะไปเป็น ผู้พนักงานต้อนรับที่สายการบินสจวตแอร์โฮสเตสอันนี้ยกตัวอย่างนะ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมาก จังหวะดวงชะตามันเอื้อ เอื้อให้เราต้องเดินทางเพราะราหู นะฮะเพราะราหูที่อยู่ตรงนี้ ส่งผลดีด้านนี้ ส่งผลดีด้านที่บอกเลย นะครับทำงานอะไรที่ออกไปทางเรื่องของการให้บริการ นะฮะหรือว่าต้องทำงานติดต่อผู้คนเยอะๆมักจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้อย่างดี ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นราหูที่อยู่ตรงนี้ผมเน้นเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศและทางไกลเลย เน้นเกี่ยวกับต่างประเทศทางไกลเลยโดดๆเลย มีความสำเร็จสูงมาก นะครับ อ๋อคุณกิฟต์บอกอยู่ต่างประเทศนะ ฉะนั้นใครที่อยู่ต่างชาติอยู่ต่างประเทศแล้ว เฮ้ยราหูไปอยู่ในตำแหน่งสุภาพพอดีเนี่ยถ้าอยากจะเปิดกิจกรกิจการอะไรต่างประเทศจังหวะมาแล้วนะ เออไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหนจังหวะมาเลยเนี่ยถ้าอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ นะพอดีเขาเม้นมาพอดีเลยนะฮะ นะครับ การเงินการทองจะดีจะก้าวหน้าแบบคูณสองคูณสามเลยนะสำหรับใครที่เป็นกรกฎและจะเบนเข็มตัวเองไปเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเนี่ย เจริญก้าวหน้าแบบคูณสองคูณสามเลยนะไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้เลย นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะ การเงินจะขยับดีขึ้นยิ่งต้องเดินทงเดินทางเนี่ยจะมีความสำเร็จดีมากๆนะ อ่าอยู่ต่างประเทศและเป็นแอร์ค่ะอ๋อนั่นไงล่ะความสำเร็จนะ นะฮะตามที่ผมบอกไปเป๊ะเลย แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับราหูไปอยู่ตรงนี้ระวังนะ สุขภาพร่างกายระวังนิดหนึ่งออกกำลังเยอะๆนะออกกำลังด้วยนะฮะอืม พยายามออกกำลังเยอะๆหน่อยนะราหูที่อยู่ตรงนี้ตีโกณร่วมธาตุน้ำก็ส่งผลกับสุขภาพร่างกายอยู่บ้าง นะครับก็ดูให้ดีแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่า ในดวงเดิมในพื้นฐานดวงคุณคุณต้องเดินทงเดินทางอยู่แล้ว ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศอยู่แล้ว ความสำเร็จรออยู่แน่นอน นะ เป็นช่วงจังหวะและโอกาสเลยหรือทำงานเกี่ยว กับพวกจะทำธุรกิจใหม่ๆเกี่ยวกับต่างประเทศโลจิสติกอะไรพวกเนี้ยความสำเร็จรออยู่ทั้งนั้นแหละ นะฮะนะครับนะครับ นี่แหละนี่แหละคือนัยยะสำคัญเลยของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ นะในส่วนที่ดีก็บอกไปแล้วส่วนที่ไม่ดีก็บอกไปแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎโอ้โหใครเนี่ยส่งกุหลาบมาให้ทิ้งยี่สิบกว่าดอกยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าโอ้ยี่สิบเจ็ดดอกขอบคุณมากนะใครเนี่ยคุณกด กดชพรเหรอโอ้โหส่งดอกกุหลาบมาให้เยอะมากเลย หนุ่ยขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ Super Thanks และก็ดอกกุหลาบนะขอบคุณมากขอบคุณใครไม่ทันขอโทษด้วย นี่กรกฎก็ประมาณนี้แหละ นะครับความสำเร็จต่างๆรออยู่โดยอิทธิพลของราหูแต่ควรจะอยู่ในทางที่บอกนะ นะกรกฎอาชีพนวดจัดเส้นแก้อาการดีไหมคะดีเพราะดาวราหูไปอยู่ในเรือนเนี่ยคุณทำทางเนี้ยดีมากเลย นะเออ นะขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีนะ นะครับและจริงแล้วมันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความรักไหม ส่งผลในกรณีที่คู่ต้องอยู่กันแบบไปไปมามานะนะฮะอ๋อกรกฎค่ะอาจารย์แฟนต่างชาติน่ารักมากเอออย่างเงี้ยดีนั่นแหละครับอ๋อแฟนเขาต่างชาติเนี่ยนะ นะฮะเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วล่ะ นะมันส่งผลด้านความรักอ้อมๆไม่ได้ส่งผลตรงๆหรอกกรกฎ แต่ว่าไอ้อ้อมๆตรงนี้ก็คือคบหาหรืออยู่กันไปไปมาๆนั่นจะดีกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะช่วงรา ราหูย้ายสิบเจ็ดตุลานะ นะฮะ อันนี้คุณกิตติยากรกฎแยกบ้านกันอยู่เพราะเรื่องงานอ่ะกระชายอยู่แล้วนี่ไงตามนี้แหละนะฮะเอ้า